เตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม แวมไพร์นะ ค่าย PG อีกเช่นเคยครับกดเข้าเกมกันเลย โหตั้งไปที่100 bet ที่20เหมือนเดิมนะ เรา bet แค่20พอแล้ว จัดไปครับ กับเกมนี้ จะมีอะไรให้ไหมนะ อย่างไงครับอย่างไงโอเค10 บาท เฮ้ยสุ่มมาแล้วได้เจ เอาตกเจพอดี โอ้โหตกเจพอดีครับยังไง60 บาท เอาลงศพ ตัวแพงสุดตอนนี้อยู่ น่าจะเป็น ไอตัวทองทองเนี่ยนะครับ ถ้าได้ตัวแพงนี่เฟี้ยวเลย โอเคได้เอครับ ถ้าจะเข้า free spin ได้นี่ต้องได้ไอตัว เนี่ยแบบไอตัวแลบลิ้นนะครับ3ตัวถึงจะเข้าให้ แต่มันไม่ขึ้นชื่อนะ มันต้องให้ค่าได้3ตัวมันถึงจะขึ้นชื่อนะ โอเคครับจัดไปอีก30 รอบ อ๋อเมื่อกี้ติดมาที่2ตัวนะ เฮีย อย่างไงครับ โอ้ อย่าเพิ่งนิ่งสิ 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 โอ้โหโอ้โห ยับยับเอาโอเคคิงมา เอาเอได้เออีก โอ้โห อะไรกางเขนเหรอ โอเคลงศพ มีอะไรเจ๋งๆกว่านี้ไหม เอาเข้าฟรีแล้ว สวยเห็นปะ พอได้3ตัวแล้วขึ้นชื่อได้มาที่แก้วน้ำ แก้วน้ำนี่ถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ มีบ้างไหมโอ้โหยังไม่ตกเลย ไม่ ต้องตกที่2อันนะมันถึงจะเข้าให้ โอ้ โอ้โหไม่มีเลยเฮ้ย แก้วน้ำหน่อยแก้วน้ำหน่อย โอ้โหไม่ได้เลยเลยเอาแก้วน้ำได้อยู่ มาที่60 บาท รอบสุดท้าย โอ้โหไม่ได้เลยเลย เงินรวมมาที่138นะ โอ้หมุนต้องนานยังไม่คุ้มเลยนะ โอเค จัดไป ตอนนี้เอาเอมา ตอนนี้ขาดทุนอยู่800นะ เอาสุ่มแล้ว เจอีกแล้ว ได้ไหมโอ้ยได้มา3ตัว60 บาท เอาแจกแล้ว ได้เจอีกแล้ว โอ้โห ได้3ตัวเหมือนเดิม60 บาท ยังไม่ตกแต่เจเนาะ เอามาอีกแล้ว มาที่คิงครับ มีคิงแพงอยู่ อ๋อ100 3ตัว คือถ้าได้ตัวทองอย่างเนี้ยเนี่ยสุ่มแล้วเปิดตัวทองเนี่ยโหจบละ พอเลยเลิกเลยนะ จะมีให้ไหมโอกาสนั้น ดูดิ3ตัว220นี่มาแค่3ตัวนะครับ อ้อฮอ อ้อฮออ้อฮอ โอเค10 บาท อ่ะหมดแล้วเหรอ หมดเร็วเกินหมุน จัดไป ยังไงครับอ๋อเอมา เอาโอ้ยได้ไปที่232 บาท2ตัว ยังไง ยังไง ยังไงครับ มาแล้วได้อะไร10โอ้โหตัวถูกเลย ได้มา4แต่มาที่200โอ้โห4ตัวแตก200เลยเหรอ เอาคิว ได้มาที่3ตัวนะ แต่10ถูกสุดนะแต่จ่ายแพงอยู่นะ60 100โอ้4ตัว4ตัวแถวละ3เหรอ3 6 9 12ตัวนะ แพงเฉย มาอีกแล้วได้มาที่ไม้กางเขนได้ไหม โอ้ไม้กางเขน มาที่6ตัว60 บาท โอ้โห ถือว่าแพงอยู่นะ หมดอีกแล้ว หมดเร็วจัด ยังไงครับยังไง นิ่งแล้วครับเริ่มนิ่งแล้ว โอเคเจมาที่6บาท แก้วน้ำ นิ่งครับ นิ่งไหม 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 โอ้นิ่งจัด นิ่งไหมโอเค80ได้อยู่ รอบสุดท้ายได้อะไรไหมโอ้โหไม่ได้อะไรเลย จัดไป30รอบ ดูซิว่ามันจะแตกไหม ตอนนี้เหลือที่800เรื่อยๆครับ ยาวๆไปโอเค20บาท12บาท ยาวๆไป โอ้ โอ้ โห10บาทครับ ลงศพ อ๋อ10บาท อย่างไง ไม้กางเขน20โอเคแก้วน้ำได้อยู่ แตกเรื่อยๆก็ได้อยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วอย่างไงครับตัวอะไร J อีกตามเคย อ๋อ3ตัว3คูณ3นะ โอเค นิ่งกิฟนิ่งกิฟนิ่งกิฟ ได้มาที่ Q ครับ โอ้200เน้นๆ200ได้มา200ได้อะไรได้10มาที่3ตัวนะ339นะ มาอีกแล้วได้มาที่10อีกเช่นเคย339อีกแล้ว รอบสุดท้ายไม่มีอะไรเลย เหลือที่500นะตอนนี้ ยาวไปยาวไป มาที่200เฉย อะไรวะเนี่ยดูไม่ทัน โอเคครับเข้าฟรี สวยฟรีรอบนี้ต้องสวยแล้ว โอ้ยลงศพแพงอยู่ ต้องขอสวยๆแล้วลองศพ2ตัว มาที่6นะ106 บาท โอ้โหตัวเดียว โอเค3ตัว มาที่อ๋อรางวัลก้อนโต400 บาท โอ้โห3ตัวแตก400นิ่งเฉย จะมาทีตัวไม่ได้3ตัวอีกแล้ว339อีกแล้ว400 บาท โอเคครับ ยังไง สองดาวท้าย มาที่100เอารอบท้าย โอ้โหขนาดนี้ก็เรียบร้อยดีครับ มาไปยาวไป ยาวไปเอาเมกะครับผม อย่างไง ไปที่ซูเปอร์ไหม ซูเปอร์ครับเรียบร้อย จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม โอ้โหไหลเรื่อยๆเลยเฮ้ยเอายังไงยังไง ไปที่ 2,000 บาท โอ้โหของจริง โอ้3,074ของจริงจัด โอเค พอแค่นี้แหละ กำไรแล้วนะกำไรมาที่ 1,600 นะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็บาย